โอ้ 2P ครับ Hino FM2P เนาะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง โค้งร้อยศพวังสะพุงครับ <laughs> เอามาดูพี่ใหญ่ครับอุ้ยหนึ่งพิเศษครับ แบบนี้นี่ บอกได้เลยครับว่าหนึ่งพิเศษแน่นอนครับ เสียงนี่ลั่นมาจากด้านล่างเลยเนาะอุ้ยลั่นมากครับพี่น้อง <laughs> วัยรุ่นหินคุกครับ อุ้ยเสียง ฟังเสียงครับฟังเสียง ไม่รู้ว่าในกล้องนี่จะได้ยินหรือเปล่า จะแรงไหมเนาะ แต่เสียงนี่ลั่น ลั่นอัศจรรย์ครับ ดูซิว่าจะ 1A หรือ 2P ตัวนี้ อุ้ยดันครับดันครับ ช่วงนี้นี่อากาศกำลังดีครับ แม่มันต้องนี้ครับ <laughs> โอ้ยลั่นครับลั่นลั่นลั่นเนาะ <laughs> โอ้ 2P ครับ Hino FM2P เนาะ <laughs> วัยรุ่นหินคุกครับ อุ้ยจัดหนักจัดเต็มครับ ตัวนี้นี่บอกไปเลยครับโอ้แรงใช้ได้ครับตัวนี้เนาะ <laughs> 2P นี่แรงใช้ได้ครับอุ้ยแต่เสียงนี่ลั่นไปเลยครับ วิลูกใหญ่เหลือเกินครับ ฟังเสียงครับอุ้ยเสียงไปครับ <laughs> คันแรกนี่มาไม่ทันเนาะตามไม่ทันครับ คันแรกนี่ผมมาถึงนี่ครับขึ้นตรงเนินนี้พอดีเนาะ วัยรุ่นหินคุกครับ ต้องเจ้าถิ่นครับที่นี่ <laughs> เจ้าถิ่นนี่เขาขึ้นบ่อยครับตรงนี้เนาะ ดีที่ว่าฝนไม่ตกครับครึมๆน่าจะตก ถ้าฝนตกนี่สนุกครับตรงนี้ <laughs> อุ้ยดูเสียงครับ เนินด้านหน้านี่ก็ชันเอาเรื่องครับพี่น้อง ขอบคุณเสียงแต่ทักทายด้วยครับ รถหล่อเนาะอุ้ยรถหล่อ อีสุเนาะ FRR ครับแม่หล่อครับตัวนี้210ครับ อุ้ยเสียงชอบเบรกครับ ด่วนได้ลูกพี่ <laughs> อุ้ยเสียงชอบเบรกครับ เอาตัวนี้ยังไม่ไปถึงไหนครับ ยังดันเนินตรงนี้อยู่เนาะ คอมเลนเลยพี่น้อง โอ้ย ดันครับ ดันยาวๆ เลยเนาะ เสียงนี้ลั่นมากครับ วัยรุ่นหินคุกครับ กับซีรีส์ 500 เนาะ FM2P ครับตัวนี้ 380 แรงม้าเทอร์โบคอมมอนเรลเนาะ อุ้ย ดันยาวๆ พี่น้อง เสียวครับ ถ้าฝนตกนี่เสียวมากเนาะ ตรงนี้ โค้งร้อยศพวังสะพุงครับ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ รถสวยวิวสวยเหมือนเดิมครับที่นี่ จังหวัดเลยครับ แหม วิวสวยมากครับตรงนี้เนาะ ชอบเป็นพิเศษครับ <laughs> เอาโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ